ยูโดนี่ก็เป็นกีฬาในฝันประเภทหนึ่งของตัวกับผมเองมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่เนื่องจากว่า ก็ได้แต่กระโดดโลดเต้นอยู่ตาม กองทราย ในอนาคตสืบไปเพราะว่า นะครับ เด็ก100 คนไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสทำอย่างนี้ได้ทุกคนนะครับแล้วพวกเรากติกาของการกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแต่ที่สำคัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้กล่าวรายงานมาซื่อสัตย์ เที่ยงธรรมและก็มีความเห็นอกเห็นใจผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนที่มาจากต่างพื้นที่นะครับสลับกันไปให้ระวังสุขภาพกันด้วยณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ในกีฬายูโดนี้ได้มาเป็นขวัญและกำลังใจและ เป็นผู้เปิดพิธีการแข่งขันในครั้งนี้ ตัวเองนะครับ สบายใจจริงๆนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณ ท่านการกีฬาแห่งประเทศไทยที่มอบ งบประมาณในการดำเนินการ ให้เป็นที่สมบูรณ์ที่สุด
นะครับโดยโรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่านนะครับโดยท่านผู้อำนวยการพรเทพเสนันตานะครับชาวจังหวัดน่านนะครับ เรายกขึ้นมานักกีฬาให้กับ ท่าน ในสถาบันทั้งสี่นะครับ บริหาร พาวเวอร์จำกัดนะครับแล้วก็ท่านดำรงอีกหนึ่งตำแหน่งนะก็คือ นี่ก็คือรายงานผู้สนับสนุนนะ
ครับขอบคุณครับ
สนามที่ 1 คู่ที่ 12